สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและพี่น้องชาวกะเหรี่ยงทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันกับเสือหลงสามเล่าอีกแล้วนะครับ ในวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ครับ วันนี้ผมมีข่าวการปะทะกันในประเทศพม่าอยู่หลายเรื่องนะครับ ผมจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวที่สถานการณ์ที่มีการซุ่มโจมตีกันและยิงกันเป็นประจำนะครับ ในวันนี้ก็มาที่กองทัพกายก่อนนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าเข้าไปยิงในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่มีการวางแผนจะเข้าไปซุ่มยิงทหารพม่าที่เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ แต่ฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายหรือกองทัพพม่านะครับ ก็เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่และมาทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน ได้มาขับไล่พี่น้องประชาชน ทำให้พี่น้องประชาชนไม่มีที่พักอาศัยนะครับ แล้วทำให้พี่น้องประชาชนได้หวาดกลัวนะครับ ก็มีการเผาบ้านเผาเรือนพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ในพื้นที่มาในพื้นที่ของต่างๆ ที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ในหมู่บ้านอินซี่นะครับ ก็เป็นการปะทะกันอย่างหนักนะครับ แล้วเข้ามาในหมู่บ้านนักคงและอินเพน ยาริน เข้ามาที่ในหมู่บ้านอินออก สตาวิน มเนปิน ที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพพม่า ที่มีการซุ่มโจมตีด้วยกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน เข้ามายิงทหารพม่าที่พยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของจีออกนะครับ ก็ทำให้ทหารพม่าเสียชีวิตไปอีก 3 ราย และบาดเจ็บอีก 6 ราย และฝ่ายกองทัพพม่านะครับ ไม่พอใจพยายามที่จะขับไล่พี่น้องประชาชน ได้ยิงพี่น้องประชาชน ที่พยายามจะหลบหนีการสู้รบกันอยู่นั้นนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่านะครับ ก็มีการเสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามายิงพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วลงมาทางในหมู่บ้านของที่มีการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน ได้เตรียมกองกำลังลักซุ่มยิงพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่นาข้าวนะครับ ที่หมู่บ้านต่านโพนะครับ ก็มีพวกกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ เข้าไปจับพี่น้องประชาชนสี่คนนะครับ จับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนวิ่งในกลางเกษตรกรนะครับ แล้วเอาอาวุธปืนยิงพี่น้องประชาชนเสียชีวิตในกลางเกษตรกรเสียทันทีสี่คนนะครับ นี่ครับการกระทำของพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายทำกับพี่น้องประชาชนเหมือนผักเหมือนปลาและเหมือนหมูเหมือนหมาทีเดียวนะครับ เพราะว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยความเป็นคนของพวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือกองทัพพม่านั้นไม่มีแล้วนะครับ แล้วจะทำตามอำเภอใจของตนเอง อยากทำอะไรก็ทำไป เหมือนป่าเถื่อนเลยนะครับการกระทำของกองทัพพม่านั้นทำกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของสกายในหมู่บ้านต่างๆที่ได้เกิดการปะทะกันขึ้นนั้นนะครับในตาตาบินก็ได้มีการเผาบ้านพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากครับในวันนี้แล้วลงมาทางหนึ่งปิ่นเลก็ได้มีการโจมตีกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่ากลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกองกำลังไม่มากนะครับมีแค่30กว่านายนะครับฝ่ายพวกกบฏเมืองออนไลน์มี80กว่านายนะครับก็ ล้อมกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่ากลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บ3นายและหนีออกในพื้นที่อย่างปลอดภัยนะครับไม่ ไล่เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เรามาที่รัฐมอนนะครับรัฐมอนก็ในเวลา 8:15 น.นะครับก็ได้มีฝ่ายพวกกบฏมีหลายผู้ก่อการร้ายที่จะพยายามเสริมขบวนรถเข้ามาในพื้นที่รัฐมอนนะครับแต่ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF และชาว YDF นะครับเตรียมกองกำลังไว้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีการวางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับฝ่ายผู้กบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเข้ามาเหยียบถ่ายทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว YDF นะครับก็ทำให้ฝ่ายผู้กบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิต15รายนะครับรวมทั้งบาดเจ็บนะครับก็ทำให้ฝ่ายกองทัพพม่านั้นไม่พอใจก็ได้มีการเสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามายิงด้วยปืนกลนะครับทำให้หมู่บ้านพี่น้องประชาชนประมาณ50กว่าหลังคาได้ถูกไฟไหม้พี่น้องประชาชนไม่มีที่อยู่อาศัยและได้หลบหนีไปอยู่ตามป่านะครับแล้วพี่น้องประชาชนก็ที่ได้รับผลกระทบก็เรื่องของอาหารการกินข้าวน้ำและยาต่างๆนะครับการกระทำของกองทัพพม่าที่จะไปลงก็ลงที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อนที่จะมาเปิดการโจมตีกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวพม่าเช่นกันนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายผู้กบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายก็พยายามปราบปรามอย่างเต็มที่นะครับที่จะโจมตีอย่างหนักหน่วงที่มีกองกำลัง ติดอาวุธนะครับที่มาซุ่มโจมตีรถขบวนของพวกเขาต่างๆที่ตามถนนนะครับในพื้นที่รัฐมอนนะครับก็เป็นในหมู่บ้านเลปัดตองนะครับก็ได้ถูกการกระทำของพวกกบฏเมืองลายผู้ก่อการร้ายหรือกองทัพพม่าทัพข้ามายา320นะครับก็ได้ทำให้ในหมู่บ้านเลปัดตองนั้นได้ถูกกองทัพพม่าจับกลุ่มผู้หญิงไป3รายนะครับจับไปทำอะไรไม่รู้นะครับถึงตอนนี้แล้วยังไม่ปล่อยนะครับเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่รอดออกมาไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์อาจจะคืนใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ถูกจับกลุ่มไปนะครับแล้วทำให้พี่น้องประชาชนได้เจ็บปวดอย่างมากนะครับก็พากันหนีออกจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่าหมู่บ้านในพื้นที่ของเดปตองนั้นก็มีมากนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนไม่กล้าอยู่และไม่กล้าพักอาศัยนะครับฝ่ายผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายหรือกองทัพพม่านั้นก็เข้าไปเผาบ้านพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับก็กวาดทรัพย์สินพี่น้องประชาชนรีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับเรามาที่ กองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF ที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ได้มีการซุ่มโจมตีรองผู้บัญชาการของกองทัพพม่าถึงค่ายนะครับทำให้รองผู้บัญชาของทัพพม่าเสียชีวิตในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บอีก5รายนะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนราชนาเปอร์เข้าไปยิงรองผู้บัญชาการของพวกกบฏมินออนไลน์หรือกองทัพพม่านั้นเสียชีวิตในค่ายที่เดียวนะครับเพราะว่ามีการซุ่มยิงและลักเข้าโจมตีถึงค่ายนะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่พอใจนะครับพยายามที่จะประสานงานกันไป ทั่วทัพนะครับก็ให้เสริมกองกำลังเข้ามาเชียร์ในพื้นที่หรือตรวจสอบลาดตระเวนตามพื้นที่ที่มีการซุ่มยิงและมีการเข้ามาสังหารรองผู้บัญชาการของกองทัพพม่านะครับแล้วถึงมาในเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับก็มีการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนกล่าวหาว่าพี่น้องประชาชนให้ข่าวของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนถึงจะได้เกิดเหตุและเกิดการซุ่มยิงรองผู้บัญชากองทัพพม่าเสียชีวิตนะครับ แต่ฝ่ายกองทัพพม่าไม่คิดอะไรนะครับก็มีแต่เอาพี่น้องประชาชนมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับมาเป็นกำแพงมนุษย์นะครับก็จับพี่น้องประชาชน10 กว่าคนนะครับก็ให้มาเฝ้ายามให้ของกองทัพพม่าอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าในวันนี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับจะได้ภาพข่าวที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ